ผมทำงานหาเช้ากินค่ำ เมียหนึ่งลูกสอง มีเงินไม่เยอะหรอกครับ แต่มีความสุข หลายคนสงสัยว่าเงินก็มีน้อย ทำไมยังบริจาคช่วยไว้อีก ผมพูดตรงๆเลยนะ แต่ก่อนยังไม่มีไว้ มีเงินเยอะแต่ไม่มีความสุข เพราะไม่ค่อยได้เอาศาสนามาใช้ในชีวิตครอบครัว ตอนนี้ครอบครัวผมมีศาสนา รู้จักอัลเลาะห์ รู้จักเอาอิสลามมาใช้ในชีวิต ก็เพราะได้รู้จักไว้ ไว้เหมือนเป็นโรงเรียนของครอบครัวผม และผมยินดีมากๆที่จะช่วยให้ไว้เดินหน้าต่อไป ทุกเดือนผมจะกันเงินไว้500 บาท มันเยอะนะครับสำหรับคนหาเช้ากินค่ำอย่างผม แต่มันคุ้มค่ามากๆสำหรับผมและครอบครัว ถ้าผมช่วยไว้ได้ ผมว่าใครๆก็ช่วยได้ครับ หยอดกระปุกหรือเก็บแบงค์50หรือแบ่งเงินเป็นกองๆอย่างผมก็ทำได้ ช่วยกันนะครับ เพื่อโรงเรียนของสังคม เพื่อประชาชาติของเรา
นี่คือตัวอย่างครอบครัวหนึ่งในหลายๆครอบครัวที่โทรมาบริจาคสนับสนุน White Channel เนื่องด้วยครอบครัวเหล่านี้ได้เห็นศักยภาพของ White Channel ในการดูแลครอบครัวของเขา และศักยภาพของ White Channel ในการดูแลสังคมทั้งหมดเลย พี่น้องมีความเห็นเหมือนครอบครัวเหล่านี้ พี่น้องได้โปรดสนับสนุน White Channel เราอยู่ได้ด้วยรายการภารกิจผู้ศรัทธาที่พี่น้องยืนข้างเคียงกับ White Channel อย่างดีเสมอมาศุกร์ที่ 17 และเสาร์ที่ 18 มกราคมนี้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มอินชาอัลลอฮ์